โอ้โห เอาละสวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมก็อะไรเนี่ยอยู่กับเกม Roblox นะครับผม นะฮะซึ่งเป็น map ที่เป็น map ตัวตลกนะครับผม มันน่ากลัวอันตรายมากเลยอ่ะถึงเวลาสนุกแล้ว มันสนุกตรงไหนวะเนี่ยเข้าไปเลยฮะ หัวใจวายตายที่ทำไงดีวะ โอ้โห ลงไปงี้เลยเหรอ ช่างอันตรายซะจริงๆมันต้องอันตรายแน่นอนเลยดูทรงแล้วรู้เลย โอเคตอนนี้ผมลงมานะฮะผมอยู่ตรงไหนไม่รู้แต่ว่าที่รู้ๆก็คือ กูชิบหายแน่ ทำไมมันมืดจังวะ เสียงอะไรวะ ผมว่ามันต้องมีตัวอะไรออกมาแน่นอนเลยอะดูทรงแล้ว ได้ไงกูว่าละ ไอ้เชี่ย ตัวมันแปลกประหลาดมากเลย ตามหลังมาอยู่เปล่าวะ เมื่อกี้บิดคอมันด้วยนะเฮ้ย ตกใจหมดนึกว่าอะไร เฮ้ย แบบนี้มันไม่ธรรมดาอ่ะโอ้โห สิ what the fuck มาเอาใหม่ เออต้องไปยังไงเนี่ยต้องไม่ต้องให้โดนไอ้เหี้ยนี้เหรอ อย่าให้มันโดนไอ้เหี้ยนี้ใช่ไหม โอเคเข้าใจละ โอเคเข้าใจละ โอเคผ่านไปได้แล้วเรียบร้อย โอ้ดูหน้าไอ้ตัวตลกนั่ง นั่งเลยเหี้ยโคตรน่ากลัวเลย โคตรน่ากลัวโคตรอันตราย อันตรายจริงๆ โอเคเดี๋ยวผมจะค่อยๆไปนะครับผมเสียวตกชิบหายเลย เสียวตกว่ะโอเค เสียงเกมคุณน่ากลัวชิบหาย โอเคค่อยๆไปฮะ ค่อยๆไป โอเคเราก็ผ่านไปได้อย่างฉลุย เสียงอะไรวะ มันเป็นเสียงอะไรกัน ตอนนี้ผมออกมาข้างนอกแล้วนะ มันช่างน่ากลัวและช่างอันตรายสักจริงอ๋อเราต้องชูดวอลเล่ใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ บาสเกตบอล <laughs> เสียงโคตรเหี้ยเลยอีเลยนะ ว่ายน้ำเหรอ ถึงเวลาที่เราต้องว่ายน้ำแล้วนะสินะ แล้วแม่งมืดมองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยหาย ไอ้พวกนี้มันตาหลีไปแล้วมั้งเนี่ย ทางนี้ก็ไปไม่ได้โอ้มันต้องกดปุ่มก่อนโอเค นี่ฮะกดปุ่มแล้วไปฮะ โอเค โอ้โหมืดจริงเลยนะเนี่ยมองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยมองไม่เห็นอะไรเลย โอเคขึ้นมาข้างบนละมาอีกฟากหนึ่งละสซายโยนี่ไม่ได้แอมหรอกน้องโอเคค่อยๆไป โอเค โอ้มีชิงช้าด้วยชิงชิงช้าสวรรค์ ชิงช้าสวรรค์กันเยอะ โอเคไปฮะ อะไรกันที่มันเสียงอะไรกัน ต้องเอากล่องด้วยอะใช้กล่องเลยวะ โอเควางกล่อง โอเควางกล่อง ขึ้นสิเอ้ย โอเค โอเคขึ้นได้สักที แล้วขึ้นชิงช้าใช่ปะ โอเคขึ้นชิงช้าสวรรค์ ขึ้นชิงช้าสวรรค์แล้วผมต้องไปไหนต่อเนี่ย ทำไมมันมืดจังวะ อ้าวโผล่มานี่เฉยเลย โอเค อุ้ยข้างล่างนี่น่าอันตรายจังเลยอ่ะเราต้องค่อยๆไปนะฮะไปแบบใจเย็น อืมใจแตกแต้วแทบแทบไม่ได้เลยโอ้โหพุ่งไปเลยเหรอ พุ่งไปเลยพุ่งทะยาน โอ้โหเร็วนะเนี่ย เร็วเอาเรื่องเลย เอ๊ะเนี่ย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  เนี่ยโอ้โหโคตรเร็วเลย วันเร็วจัด โอเคฮะค่อยๆไป เสียงไม่อันตรายเฮ้ยเกือบตกตายไปแล้ว นี่ไง ไอ้พวกตัวตลกเต็มไปหมดเลยโอ้ my god น่ากลัวจังเลย ถ่ายเซลฟี่ได้ปะ ขอถ่ายเซลฟี่สักแชะได้ไหม เฮ้ยเหี้ย ไม่น่าถ่ายเซลฟี่สักแชะเลย โอ้ยเหี้ย เออ โอเคผ่านไปสักทีเพราะก็ โอ้กว่าจะผ่านไปได้ลำบากเนี่ยดิช้ามากเลย ไปครับโอ้โหเกือบโดนฟันมันทิ่มแทงแล้วไปครับโอเคโอ้โหตัวตลก อ่ะไม่อยู่แล้วจ้า โอเคด่านด่านนี้ก็ง่ายอยู่เนี่ยไม่ใช่ยาก โอเคง่ายอยู่ ปึ๊บปึ๊บปั๊บโอ้ง่ายจัด ด่านต่อไปที่อะไร โอ้ย ว่าแล้วมันต้องมีตัวเหี้ยอะไรวะ ไม่มองแล้วจ้าวิ่งแล้วจ้า ใครจะโง่ไปมองมึงวะ วิ่งรัวๆครับผมวิ่งรัวๆโอ้โหเหี้ยวิ่งเร็วชิบหาย มึงจะวิ่งเร็วเกินไปเลย อันนี้คือเร็วสุดแล้วเนี่ยไม่ไม่ ไม่ค่อยเร็วเลย มันต้องเร็วกว่านี้ดิ โอ้โหโคตรใกล้ใกล้ตูดใกล้ตูดใกล้ตีน โอเคผ่านไปได้แล้ว อ่ะตามกูมาไม่ทันหรอกมึงอะ อ้าว หลายตัวหลายขนาดกันเลย ตาย ตายมาเถอะพวกแก มากูจะฆ่าให้หมดเลย เอาไปเอาตดกูไปกินเอาตดกูไปกินพลังตดมือตดมืออ้าว เหี้ย เอากูทีเดียวตายเลย <laughs> มา ฟิวหน้าก็มาน้องไม้ม่วง มาเป็นกระบวนการสีเลยสีจ็อกเกอร์ ตายหมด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 ซะแกน่ะ อยู่ไปก็ ขวางโลกพวกมึงอะตายหมด โอ้โหตัวใหญ่มาโอ้โหตัวใหญ่หลายตัวหลายตัวเลยหลายตัว โอ้โหหลายตัวหลายตัวหลายขนาดหลายขแขนงตายหมดซะ ตายหมดตายหมดตายหมดยัง จะหมดยังเนี่ย อุ้ยผ่านแล้วโอ้โห ผ่านแล้วเว้ย อ้าว
Oh my god!
ไอ้เหี้ยตกตาย โอเคผ่านได้แล้วฮะคุณผู้ชม ผมก็สามารถออกได้จากที่นี่ได้สักทีนะครับผม โอ้สุดยอดไปเลย เล่นรถไฟเหาะ โอเคผ่านแล้ว เอาละฮะคุณผู้ชมคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะถ้าใครชอบ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมอย่าลืมแชร์ไปให้ ให้พ่อให้แม่ดูด้วยนะครับผม